ฮัลโหลสวัสดีครับผมคุณผู้ชมท่านครับผมวันนี้กับผม OZ Caster คนเดิมในเวอร์ชั่นมอไซค์ฮะ ก็วันนี้บังเอิญมีธุระไปข้างนอกฮะแล้วน้ำมันรถจะหมด ได้ข่าวว่าน้ำมันถูกใช่ไหมช่วงนี้ช่วงโคโรนาก็เลยว่าจะลองไปเติมดูว่าเต็มถังมันจะเท่าไหร่นะฮะ ต้องบอกก่อนเลยว่าคันนี้นี่ปกติเต็มถังอยู่ราวประมาณสัก120 ถึง 130 บาทนะฮะราวประมาณนั้นนะ เดี๋ยวผมจะลองดูว่าวันนี้ผมไปเติมเต็มถังเนี่ยมันจะสักเท่าไหร่สักกี่บาทนะฮะสำหรับตอนนี้นะ แล้วก็เดี๋ยวถ่ายเสร็จเดี๋ยวผมอาจจะตัดคลิปนี้ลงเลยนะฮะ ก็ช่วงนี้อย่าลืมมาใส่หน้ากากอนามัยออกจากบ้านด้วยแต่ตอนนี้ผมไม่ได้ใส่นะเพราะผมใส่หมวกกันน็อกมันใส่ไม่ได้ เดี๋ยวจะแวะปั๊มก่อนนะฮะบางคนนี้ต้องไปรับน้อง เดี๋ยวลองดูฮะว่าจะสักกี่บาทย้ำนะว่าเดิมเนี่ยเติมเต็มถังคันนี้นี่103ประมาณนั้นนะฮะ130 บาท ปั๊มเปิดไหมเนี่ย เปิดอยู่95เต็มถังครับ โอเคฮะเมื่อกี้เต็มถังเห็นใช่ไหม55 บาทด้วย ปกติ120 103นะฮะ ถ้าน้ำมันถูกลงนี่ น่าจะประมาณสัก 60-70% เลยนะฮะ ปกติ130นี่แค่55 บาท 60% ได้ฮะ น้ำมันถูกมากฮะเต็มถังนะแล้วปกติผมเป็นคนที่ไม่ได้ตะแคงรถให้มันตั้งตรงเวลาเขาเติมเนี่ยผมก็จะเติมอย่างนี้ตลอดนะฮะก็จะอยู่ที่103นะ แม่ง55 บาทเอง นี่เป็นหนึ่งในข้อดีหรือเปล่าแต่ข้อเสียมันเยอะมากฮะโคโรนา อย่างที่บอกอย่าลืมใส่หน้ากากอนามัยด้วยครับ เดี๋ยวเข้าไปรับน้องแป๊บหนึ่ง นี่มากระแตะคู่ใจฮะกับกางเกงขาสั้น แต่งตัวอะไรของกูเนี่ย ทำไมถนนโล่งจังโอ๊ต
ไม่หนี
ว้าย หวกไอ้นี่ก็ไอ้อุลตร้าแมนไอ้คนเอ็ก
เพื่อน
ไว้เบาๆเบาๆก้มหัวมอบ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  มอบมอบ หมอบเยอะๆหมอบเยอะๆ ขับรถยากนะเนี่ยโอ๊ต
แม่จะหลุด แม่น้องจะหลุด
ฮะ
แม่น้องจะหลุด
อะไรจะหลุดนะ
แม่
แม้จะหลุด
ใช่ น้องดึงไว้อยู่เนี่ย
แวะร้านน้ำชาใช่ป่ะ
ใช่ โอ้ เรากินข้าวแต่ตอนเช้าเราต้องกินสี่เวลา
โอ๊ตไม่เอาชาใช่ไหม
ไม่น้องเอาน้ำบัวหวาน
โอ เดี๋ยว โอเคครับผมเดี๋ยววันนี้ก็ต้อง จบไปก่อน เดี๋ยวพาน้องเข้าบ้านก่อน แค่นี้แหละครับบ๊ายบาย
ร้านแม่ไทย